เราจะใช้หุ่นยนต์ปลูกต้นไม้แทนนะครับ
เรามาติดตามสถานการณ์โรคไข้หวัดใหญ่ 2009
กระทรวงสาธารณสุขได้สั่งให้สำรวจบุคคลกลุ่มเสี่ยงที่มีโรคประจำตัว 2,400,000 คน
องค์การอนามัยโลกได้มีการเพิ่มระดับการเตือนภัยเป็นระดับที่ 6
จะมีบริการฉีดวัคซีนฟรีในต้นเดือนธันวาคมนี้